ไง
What?
อะไรนะ นิกกี้ทำอย่างนั้นจริงดิ
Fine.
ฉันต้องการลูก ทีมที่เร่าร้อน
I'm gonna need a crew that's motivated. You think you know this town?
ฉันคุมทุกอย่างทั้งตำรวจทั้งนักแข่ง
You have no idea what's in store for you, Ev, and it's gonna hurt.
และฉันก็คุม นายตลอด ด้วย กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะที่กำลังรับชมช่อง 7NONZ นะตอนนี้ด้วยนะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัพคลิปเนี่ยพวกท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมเนาะโอเคนี่เป็นการยึดพื้นที่ของ Radius นะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ที่สองแล้ว มาแผนที่ที่สามนะฮะผมจะยึดข้างล่างนะฮะ ที่ Radius จะได้ไม่เหิมเกริมกับผมนะฮะโอ้ในนิสสัน จี ที อาร์ สามสิบสี่เดี๋ยวเอาไปแต่งซะหน่อย แต่ก่อนหน้านั้นขอยึดพื้นที่ขวาบนไปอีกหนึ่งแผนที่สักก่อน เออ การแข่งจะไม่มีนะเออคือผมจะพยายาม ตัดส่วนที่แบบไม่จำเป็นออกนะเอาแค่เนื้อๆ ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็จะยึดแผนที่ไปเรื่อยเหลืออีกสองแผนที่ครับ โอเคผมยึดตรงกลางไปเรียบร้อยนะตอนนี้เดี๋ยวพี่สุดท้ายฮะเราจะได้สู้กับบอสนะ เออ มาแผนที่สุดท้ายทำการยึดเรียบร้อยครับ โอเคเราคุมเมืองทุกโซนของ Radius เรียบร้อยแล้วดูซิว่าจะมีอาการยังไงไป นายไปไกลได้แค่นี้แหละหากอยากเอาชนะ Radius นายต้องเอาชนะเราทั้งสามและรถคันใหม่ของเราให้ได้ก่อน นายต้องเอาชนะเราทั้งในหุบเขาและในเมืองไม่ต้องให้ Radius ออกแรงเลย <laughs> มาเลยพ่อหนุ่ม เจอเราหน่อยดูซิว่าผมขับคันไหนมา นั่นคือ จี ที อาร์ สามสิบสี่ยังไงล่ะ มาเลยเคจี้ ศึกตัดสิน ไปครับเออท้ามาก็จัดให้หุบเขาใช่ไหม เข้าโค้งไปเลยเออ ชนเล็กน้อยใช่ไหมอืมพยายามผ่อนอืมเอาบ้าง หาโอกาสแซงครับตอนนี้ มันต้องขึ้นได้ใช่วะ เออใครบอกว่ารถอื่นสู้ไม่ได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู โอ้โหมันมันทำไมขับฉีกไวจังวะ เออ อีโว แรงจัดๆบอกเลยอือหือเข้าโค้ง เกือบแล้วไหมล่ะ โอเค เข้าโค้งอะไปเสยขึ้นเข้าเกียร์ เลชชิ่งให้ไป ให้ไวที่สุด ไปไหน หืมจะไปไหนหนีไม่ได้ผลหรอกบอกเลย หืมเข้าเกียร์ฉับไว โอกาสแซงมาแล้ว โอกาสแซงมาแล้วอืมมันทิ้งห่างว่ะ ยังไม่ได้ครับอืมขับรถบี้อยู่ อัดรถไปอย่างเมามัน อุ้ยโค้งหักศอกไม่ได้เกือบไปแล้วไปเลยก็ซิล่าจากแดนปลาดิบ โอเค มาเคจิอืมอืมยังไม่ได้ครับตึงมือเหมือนกันนะเนี่ยเรา ทำเป็นเล่นอืม ยังไงอัดรถมันมัน อืมยังไงโค้งนี้มันต้องมีโอกาสแล้ววะโอ้ยนิดเดียวได้ได้ได้ไหมอืม อืมเบียดไม่ได้ป่ะ หักขวาหน่อยโอ้ตอนนี้แหละไป เออไงน้องงงเลยดิกูแซงได้ไง ห้าวิสุดท้ายฮะยังไงไม่ให้ขึ้นฮะบล็อกทางไงน้อง ยังไงอะเราอะเออเรียบร้อยไง ก็แค่นั้นแหละทำเป็นเล่น ว่าไง เจ๊ว่าไงเจ๊แอนจี้ ฮะรู้เปล่าผมขับอะไรมา จี ที อาร์ สามสี่นะเฮ้ย Let's go ดูสิรถใหม่กับรถเก่าใครจะแน่กว่ากันมาเลย อัดลงเขาอะรัวๆหาโอกาสแซงฮะรถเราก็แรงใช่ย่อย อืมยังไม่ได้ฮะจุดนี้ตรงไปก่อนวิทางโค้งข้างหน้า ผ่อนเกียร์ผ่อนเกียร์ ไม่ได้เร่งเครื่องไป ได้อยู่ได้อยู่ ต้องหาทางตรงฮะคนนี้ มันไม่ซอกเซ็กเท่าไหร่ ถือว่ายังไงอืมนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องยิ้มมุมปากทำเป็นหัวเราะ เดี๋ยวรู้ว่าใครจะหัวเราะใจเย็นๆใจเย็นๆมาไปฮะจังหวะนี้แหละ แสงปาดเลย อ้าวเมื่อกี้ยังหัวเราะอยู่เลยอะทำไมหน้าบึ้งล่ะเราอะฮะ เออก็แค่นั้นแหละน้องๆ จบฮะสวยงาม easy ฮะปาดหน้าไปหนึ่งที เออถึงกับเงียบเลยอะ <laughs> โอเคเราไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปดีกว่า มาเลยคนสุดท้ายไอ้วูฟใช่ไหม เออรถใหม่เหรอ Lamborghini ว่ะ กับนิสสัน จี ที อาร์ มา Let's go โอเคฮะตอนนี้ยังนำหลังอยู่ไอ้ตามหลังอยู่ ยังไงเราอ่ะอืม มันต้องได้ดิ เออรถแรงแรงเหรอ เอาดิ เอาดิโค้งโอ้โหโค้งศอกไม่ได้ถอนเกียร์ อืมเกือบไปแล้วมั้ยล่ะ อ่าหน้าเข้มเชียวนะเราอ่ะเออ ให้มันแน่สิรถใครอ่ะ รู้จักเป้าผมอุตส่าห์แต่งลายลายนี้มาเลยนะ เออ ลายพระเอกในตำนาน ที่ไม่อยู่แล้ว อืมไปฮะตอนนี้โอกาสแซงเป็นของเรา อืมเบียดขึ้นมาเลยมันงงๆครับบุ๊บมันขึ้นมาได้ไงไม่รู้แหละ ขอชนะไปก่อนละกัน ฮ่าฮ่าเรียบร้อยฮะสามตัวน็อกไปเรียบร้อย โอเคยังเหลืออีกแมตช์นะอืม มารอบนี้เป็นการแข่งลมหุบเขานะครับ มาสามคันมาเลยมัดรวมมา เออบอกเลยว่าเราในตัดฉี่ที่สุดแบบไปรวดเร็ว อย่าไปอย่าบังทาง หลบไปดิ เออแค่นั้นแหละเออโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เออรถเราแรงรถแรงอือแลมโบตามไปแล้วว่ะเอ้ยมันนำไปแล้วว่ะพูดผิด โอเคหักโค้งหักศอกครับ อืมสู้นิสสันเราเหรอ ฮะนิสสันเราเท่นะทำเป็นเล่น เออ ยังไงเราอ่ะยังไงแลมโบแล้วยังไงมันไม่ให้เปิดทางเราแซงเลยว่ะ เฮ้ยออกไปดิหลบไปคนจะแซงเนี่ย ไม่หลบว่ะ แช่เลนเหรอมึงแช่เลนเหรอในตัดสวนไปเลย แช่เลนนี้นักไอ้หมอนี่ต้องเจอ โอเคฮะตอนนี้เราขึ้นนำมาแล้ว มาเข้าโค้งโอ้โหโค้งเป็นงูเลย ซิกแซกมาก ตาดิฟนี่แบบคงจะมันน่าดูอือหือโดนแล้วใส่ในตัดไปก่อนอย่าให้มันแซงขึ้น โอเคผ่อนเข้าเกียร์ค่อยๆถลายไป ยังได้อยู่ยังได้อยู่ค่อยๆโค้งฮะหักอืม มันไม่ smooth เท่าไหร่มันต้อง drift อ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอ หนึ่งจุดสี่ แล้วกันเออ โอเคฮะไปก่อนนะตอนนี้ อย่าเพิ่งลีลาชวนคุยเท่าไหร่ตั้งสมาธิกับการแข่ง โอเคโค้งโค้งยาวซะด้วย อืม สามคนนั้นยังไล่แบบ ติดหนึบโอ้ยเดี๋ยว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 เอออย่าอย่าแซงบล็อกทางได้อยู่ ยังไหวครับยังไหว โอเคอุ้ยโค้งนี้หักศอกผ่อนครับผ่อนเกียร์ เอื้ออืมใส่ในตัดเบิร์นหนีเลย พยายามฉีกให้ไวครับ โอเคถือว่ายังได้อยู่ อ่ารอไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามมาพี่ใจเย็นๆพี่รีบพี่รีบไปซื้อข้าวให้แม่หรออ่ะหรือหรือรีบไปซื้อน้ำปลา ใจเย็นครับโอ้ยเกือบไปแล้วในตัดฉีกก่อนฮะ อย่าให้เขาแซงได้ หักขวานิดหน่อย เออฉีกไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว อีกนิดเดียว ไปให้ว่อง ถอนเกียร์เข้าโค้งอืมในตัดฉีก ไปฮะตอนนี้มีอะไรใส่ให้หมด เส้นชัยอยู่แค่เอื้อม ตอนนี้แหละ อืมโอ้โหมันมันก็โอ้โหเกือบเกือบเข้าเส้นชัยครับโอเค ถือว่ายังรอดอยู่ โอ้ยโคตรเหนื่อย โอเคครับ ไปต่ออีกแมตช์สุดท้ายของไอ้สามตัวนี้นะ มาเจอกันอีกแล้วแข่งในเมือง เออมาเลยพ่อหนุ่มแม่หนุ่มเจ๊ จัดไปครับรอบเดียวแข่งในเมือง มันก็จะตึงๆหน่อยแข่งกับบอสสามสามตัวเนี่ย เออ เราขึ้นทางลัดไปเลยอาจจะมีหน่วงๆหน่อยนะ เออโอเคไม่ขนามือเราอุ้ย มาไงเนี่ยตกใจ ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยเราต้องชิ่งอุ้ยรถมันแซงมารถมันเร็ว ไม่เป็นไรฮะนิสสันเราเชื่อในนิสสันของเรา เออรถคู่หูของผมมันต้องเป็นนิสสันเท่านั้น ไปเลย ยังไงน้องอืมยังไง ไม่ขนามือพี่เลย เออ ก็แค่นั้นแหละ อืมหักขวาให้ว่องโอ้ยข้างหน้า ต้องสโลว์เข้าแล้วดูทรง อืมโอเคยังได้ฮะในตัดฉีกไปก่อนณจุดๆนี้ โค้งข้างหน้าอันตรายฮะโค้งหักศอกค่อยๆผ่อน เคยในตัดฉีก ให้ว่องฮะฉีกให้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค ในตัดหมดแล้วประคองรถนะฮะตอนนี้ อือหือ จี้ขับไม่ปล่อยเลยอะ ติดหนึบกับพี่เกิน ยังไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนนะผ่อนผ่อนผ่อนใจเย็นใจเย็น โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ เบี่ยงซ้ายไปนิดหน่อยโอ้ยโค้งหักศอก ผ่อนครับผ่อน ในตัดฉีกขึ้นไป โอเค โอ้ยอย่าเพิ่งเร่งมาน้องอย่าเพิ่งเร่งมาเออพี่ฉีกก่อนโอ้ย เกือบ รถสวนทางมาครับต้องระวัง โอเคฮะหักมุมอืมไป ถือว่าได้ครับฉีกไปเลย ถอนเกียร์อย่างเดียวตอนนี้ไม่มีสโลอะไรทั้งนั้น ไปอย่างไวฮะตอนนี้ อย่าง The Flash เออผ่อนนะผ่อนถอนเกียร์เบาๆเกียร์สองแล้วใส่เกียร์สามขึ้นไปเลย เปลี่ยนคลัตช์ให้ไวฮะตอนนี้เพื่อเข้าโค้งให้เร็วที่สุด ตรงนี้สำคัญนะเออผ่อนเกียร์แล้วก็ขึ้นไปเลยสับเกียร์ให้ไว แล้วในตาฉีก เป็นการเข้าโค้งแบบ วุดวิด เขาเรียกอะไรลดความเร็วแล้วก็เร่งเร่ง speed ประมาณนั้นน่ะ เออให้มันแบบอัตราเร่งเร่งเครื่องออกก็ได้เร็วขึ้นจากโค้งอ่ะประมาณนั้นอ่ะไม่รู้ดิ ตอนนี้ผมนำนำประมาณ หนึ่งถึงสองวินาทีห่างจากรถคู่ต่อสู้ โอเคโค้งหน้าเป็นหักศอกครับต้องระวังถอนเกียร์แล้วก็ไปเลยในตัดฉีกพร้อม โอเค ใส่ให้หมดครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วอุ้ยอืมเฉียวนิดเดียว อืมบอสทั้งสามก็ตามผมแบบไม่เลิก ยังไงดี เราไปคบกันตอนไหนวะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาอืมโฟกัสกันแข่งกันตอนนี้โค้งแบบสวยงามแล้วในตัดฉีกไปอีกรอบ โอเค ถือว่าเราประคองสถิติรถมาได้แบบฉิวเฉียดมาก ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียว ผ่านโค้งนี้ไปได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอ้ยผ่อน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 โค้งนี้ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวรถส่าย อืมอืมโค้งไปนิดหน่อยเกียร์สองเข้าเกียร์สามขึ้นโอเค แต่ถ้าฉีกยังไหวครับ ไปฮะตอนนี้อุ้ยเกือบอีกแล้วรถเยอะจังวะ โอ้โหมาขวางกูเป็นว่าเล่นเลย กะไม่ให้ชนะเลยปะเนี่ยฮะทำเป็นเล่น อืมไปฮะเกียร์สองใส่สีเดียวได้หมด ตอนนี้อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะถึงเส้นชัยแล้วอะไรก็กระตุกก็ช่างมันใส่ในตัดไปก่อนและในที่สุดเราก็เป็นฝ่ายชนะครับโอ้โห เรียบร้อย ไงล่ะสามคนเอาไม่ลง เออไปเจอกับบอสแล้วใช่ไหม รู้ไหมว่าฉันใช้เงินนั่นยังไงเงินที่ทุกคนคิดว่านายขโมยมันไป ฉันเปย์ทุกอย่างให้นิกกี้ทุกสิ่งที่นายไม่สามารถหาให้เธอได้ โอ้โหไอ้หมอนี่เอาเงินกูไปเปย์หญิงรับไม่ได้นายตัดไปก่อน โอ้โห ช่วงนี้มันบ้าหญิงฮะเราต้องรีบชิ่งไปก่อนครับเออให้ว่อง ยังไงพ่อหนุ่มหืม เอาเงินกูคืนมาอยู่นี้ ไอ้ลาเดียสเห็นหญิงดีกว่าเหรอไม่ได้ไม่ได้ เงินกูทั้งนั้นเอาไปเปย์หญิงเฉยและไม่คืนด้วยนะประเด็นอะ จะชดใช้ยังไง แต่ตอนนี้เข้าโค้งแบบไม่มีโก้และเสยเข้าไปช่องแคบ แล้วตรงไปอย่างไวแล้วมันตามกูมาทำไมฮัลโหล อ้าวเรื่องโอเคยังได้อยู่ อืม ขำอะไรก่อน ไม่ได้แค่ชนนิดชนหน่อยทำเป็นขำ โอเคฮะ เข้าโค้งแบบไม่มีโก้ เออเข้าด้วยเกียร์สอง อาจจะมีหน่วงๆบ้างนะ เออ ถือว่ามัน run Windows เก่า โอเคฮะตอนนี้ใส่เกียร์สองเพื่อ ได้เปรียบในการเข้าโค้ง โอเคผ่อนนิดหน่อยเข้าทางลัดไปเลย ยังไงยังไงไม่ให้แซงอืมมึงเก่งจริงตามกูมา ไม่ให้แซงหรอก เออ ยังไงพ่อหนุ่ม หืม หาโอกาสแซงไม่ได้พี่เขาซอกซอยเก่งนะบอกเลย โอเคฮะรอบแรกจะเป็นของเราครับได้เปรียบ เข้าโค้งโอเคผ่อนถอนเกียร์โอ้ยเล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 ย ใจเย็นใจเย็น โอเคฮะ เดี๋ยวขวาหักไปโอ้โหรอบแรกเป็นของเราสบาย มารอบสองอย่าให้มันแซงได้ฮะพยายามทิ้งห่างระยะห่างเข้าไว้ แต่รถรถมันก็แรงใช่ย่อยนะไอราเดียทำไปเล่นออดี้แปดเลยนะ โอเค ไปครับ อืมค่อยๆเสยไป โอ้ยเกียร์สี่มันทำไมอืดจังวะเอ้ย โอ้ยไม่ได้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  อืมโค้งนี่แหละเราต้องเสยขึ้นไป เข้าตรอกซอกซอยอีกแล้วมันก็ยังตามกูมา what โอเค มาเลยไอ้น้อง เออเจอ Seven Nonz หน่อยเดี๋ยวตบให้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้แซง เอออะไรอะไรอะไรก่อนหืมไม่ให้แซงหรอก กูรู้ว่ามึงแซงแล้วมึงจะเร็วกว่ากูไม่ได้ไอ้บอท มึงอย่าเป็นแค่บอทใหญ่เหิมเกริม โอ้ยใส่ในตัดพยายามฉีกฮะโค้งหน้าอันตรายฮะพยายามถอนเกียร์ เออเพื่อให้เลี้ยวได้แบบ smooth มากขึ้น โอเค ถือว่าเราใช้ได้อยู่เข้าซอกซอยไปทางลัด มันก็จะตามมาโอ้โหแสดงว่ามันรู้แผนที่เว้ย เออฮะ โอ้ยฮะอีกประมาณร้อยเมตรสุดท้ายเราจะเข้าเส้นชัย มา เข้าทางลัดไป เออจังหวะนี้แหละมึงแซงได้ก็แซงแซงไม่ได้มึงก็แพ้นะไอ้ลาเดียสเอ๋ย อืมอืมมาโค้งสุดท้าย ยังไง นั่นนั่นนั่นหัวร้อนหัวร้อนอืมมึงหัวร้อนรอได้ กูปัดขวาไปเลยในตัดฉีกพร้อมมึงมาดิกูเข้าเส้นชัยไง เออแค่นั้นหัวร้อนไปดี ฮ่าฮ่า ไปเจอในหุบเขานะน้อง ไม่มีใครตามฉันทันหรอก สามสองหนึ่ง โก้มาเลยลาเดียสว่าไงน้องบอกเลยว่าพี่เข้าเก่งทุกโค้ง เออยังไง ใครจะไปยอมไอ้คนเปย์หญิงไม่มองหน้ามองหลังและเอาเงินมาคืนเรา ยอมไม่ได้ เออเห็นใจคนโสดบ้างไปฮะ โอเคมึงเปย์หญิงเหรอไม่ได้เออแฟนเรานั่นน่ะทำเป็นเล่น อืมพลังผัวใหม่กับผัวเก่าฮะสู้กันตอนนี้ โอเคโค้งนี้ยังได้อยู่ ไปไหนลาเดียสฮะจะหนีไปไหน เออมึงบอกไงนะมึงบอกว่ากูไม่มีโอกาสจะแซงมึงใช่ไหมได้จัดให้น้อง อืมทางตรงโอ้โหมันฉีกไปไกลเลยว่ะ อืมมึงไม่มีทาง อ่ะเดี๋ยวมึงไม่มีทางแซงกูได้หรอกโอเค จัดไป จัดไปน้องโค้งนี้หรือเปล่าหืม ยังไม่มีโอกาสฮะตอนนี้มันเร่งเครื่องแบบเมามันมาก อืมอัดรถกันรัวๆมา มันต้องมีสักจังหวะแล้ววะ เจกูแซงมึงได้ไอ้ลาเดียส มานี่ ไปไหนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าโค้งแรงมาหน่อยอ่ะขำขำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะขำที่หลังดังกว่านะน้อง มาจังหวะนี้แหละเร่งเครื่องโอ้โหมาแล้วรอบมาแล้วไปฮะแซงตัดหน้าเลยไงอะน้องอืมอืมยังไงห้าวิสุดท้ายแซงพี่เปล่า ได้ป่ะเราอะเออได้เปล่าไม่ได้พี่ขอแล้วชัยชนะครั้งนี้ไปละ เอออะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอกน้องสิ่งเดียวที่สำคัญคือใครอยู่หลังพวงมาลัยต่างหากล่ะ <laughs> บ๊ายบายลาขาดละ เมิดคำซีว่าว
The keys are in the car.
กุญแจ อยู่ในรถนะ สนุกซะตอนนี้ให้เต็มที่ล่ะ ยังมีตั้งหลาย
There's always someone out there who's a little faster than you are.
คนที่เขาเร็วกว่า นาย และไม่ช้าก็ เร็วพวกเขาจะตามนายทัน
Sooner or later, they're gonna catch up.
ลาก่อนนะผัวเก่าผัวใหม่กูอยู่นี่ <laughs> กูมีคนเปย์ใหม่แล้ว คุณคือผู้ชนะขอบคุณที่เล่น Need for Speed Carbon คุณเพิ่งได้ปลดล็อกรถใหม่ ห้า คัน ซึ่งรวมไปถึง Audi Lemons Quattro คุณสามารถไปลองรถเหล่านี้ได้ใน Quick Race ยังมีสิ่งต่างๆให้ทำอีกมากมายในเกม เล่นเพื่อเอาชนะการ์ดรางวัลทั้งหมด หรือเข้าร่วมซีรีส์การท้าทาย หรือลองเล่นโหมดอาชีพอีกครั้งด้วยรถคลาสอื่นก่อนจากกันไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัพคลิปเนี่ยทุกคนจะได้เข้ามาดูก่อนเพื่อนเลยเนาะยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ติดตาม Need for Speed Carbon จนถึง part สุดท้ายแล้วยังไงก็ฝากคอนเทนต์ภายในอนาคตด้วยนะว่าจะเป็นภาคอะไรหรือเกมอะไรอื่นๆนะให้ได้ดูกันต่อไปในช่อง 7NONZ ของเรายังไงก็ ผมแอดมิน 7NONZ ก็ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่แวะเวียนเข้ามาดู หรือบังเอิญอะไรก็ตามดลใจให้เข้ามาดูช่องนี้ด้วยนะยังไงก็ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะครับยังไงก็เจอกันฮะในคอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าชาโอฝันดีทุกท่านครับ